สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวจอยอยู่ศรีสะเกษเนาะจ้า สาวจอยอยู่ศรีสะเกษนะ มาดูแลยาย ยายไม่สบายจ้ะ ยายเป็นความดัน ความดันขึ้นสูงเลยจ้ะ ก็สงสารยายเนาะ ก็เลยรีบกลับ ก็พอดีเลยจ้า กลับมาบ้านก็จะได้ดูข้าวไปด้วย ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ กำลังออกรวง กำลังออกรวง แต่ยังออกไม่เยอะจ้ะ ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้อง อันนี้ข้าวสาวจอยเนาะจ้ะเนาะ หว่านไว้แล้วก็ให้ญาติพี่น้องเพิ่นดูแลให้เนาะจ้า นี่จ้ะ มื้อนี้กะสิมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวนำจ้ะพี่น้อง จะมาเกี่ยวหญ้าไปให้น้องวัวด้วยนะ เอาเคียวมาด้วยเนี่ย เคียวสองเล่ม เอามาด้วยจ้ะ ก็ข้าวปีนี้ก็งามอยู่นะ ก็งามอยู่จ้ะ งามทุกคนเลย ท่วมหัวเลยพี่น้อง ข้าวท่วมหัวเลยจ้า ท้องทุ่งนา น้ำก็ล้นกันแทเลยนี่ น้ำล้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ อุ้ย ข้าวอีหยังมาเกิดในกันแทเนาะนี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย กันแทขึ้นหน่อยกว่าเก่าวะ อุ้ย อุ้ย ตก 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 ตกกันแทจ้ะพี่น้อง ตกหลุม น้ำล้นกันแทเลยพี่น้อง กันแทตัวเนาะ ทั้งไทยทั้งลาวจ้ะ น้ำล้นเลย เฮ้ย บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเราจ้า พุ้นละ สาวจอยกะสิ พอดีละเกี่ยวข้าวแล้วละพี่น้อง แต่บ่ฮู้สิได้ไปขายขนมมื้อใด เพราะว่ายายก็ไม่สบายจ้ะ ยายก็อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวเลยจ้ะ ไม่มีลูกมีหลานอยู่ ก็มีป้าเขาดูแล ก็จ้างป้าเขามาดูแลมานอนด้วยจ้ะ จ้างให้แกมาดูแล แต่มันก็ไม่เหมือนลูกอะเนาะ ไม่เหมือนลูก เหมือนหลานเราอย่างเงี้ย แต่ว่าป้าก็เป็นหลานอยู่ แต่เขาก็มีบ้านของเขานะ เขาก็มีครอบครัวเขาเนาะ ก็เกรงใจเขาด้วย ก็เลยกลับมาอยู่สักพักก่อนจ้า จะมาเกี่ยวหญ้าก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเด้อจ้าว่าสิได้หญ้าหลายปานใดจ้า พี่น้อง ค่ำแล้วเลยจ้า สาวจอยเมื่อยๆ มื้อนี้ ได้หญ้าบ่หลายดอกจ้าพี่น้อง เมื่อย มื้อแรกเนาะ นี่จ้ะ ได้สามถุง สามถุง สามถุงบ่ค่อยยัดปานใดดอกพี่น้อง เมื่อยแหม บ่เคยได้เกี่ยวหญ้า ก็เลยเมื่อยจ้ะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดขนมบ่เมื่อย <laughs> ก็ยังบ่เมื่อยส่ำนี่ มื้อแรกเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ชินเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแลงเลยจ้ะพี่น้อง นี่บรรยากาศทุ่งนาเด้อ ทุ่งนาอยู่บ้านสาวจอยเนี่ยจ้ะ บรรยากาศช่วง 5 โมงแลงเนาะ ค่ำเร็วๆ พี่น้องนานี่ นี่จ้า โอเคจ้าพี่น้อง เกี่ยวหญ้าก็ได้ส่ำนี้ละจ้า มื้อใหม่จังสิมาใหม่ มื้อใหม่สิมาใหม่ มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อตึงพุ้นละ สิได้มาใหม่ ตอนนี้บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็เงียบเหงา บ่มีผู้มีคนดอกพี่น้อง ข้าวเหลือง โตเหลืองก็เหลืองจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีหยังบุ ข้าวเดาะหรือเปล่า โอเคจ้าพี่น้อง ส่ำนี้เด้อจ้า เมื่อยเซาเงียบๆ เลยจ้ามื้อนี้